เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายถาปกรณ์ ไพมณี ครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านกาเนะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล รับผิดชอบการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จะมานำเสนอในส่วนของคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจ ตามแผนการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ รหัสวิชาวหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้วิทยาการคำนวณครับ เนื่องจากผู้เรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะชีวิต ซึ่งมาจากการใช้มือถือในทุกวันนี้ การใช้อินเทอร์เน็ตผูกติดกับการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ พบว่าในประเทศไทยมีจำนวนบัญชีผู้ใช้โซเชียลมีเดียถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านบัญชี จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการหยิบยกประเด็นอาชญากรรมออนไลน์ มาให้ความรู้แก่ผู้เรียนและจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพ ครูผู้สอนเลือกหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องอาชญากรรมออนไลน์ หรือไซเบอร์ไครม์ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน พฤติกรรมการหลอกลวงโดยการแอบอ้าง การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล การหลอกลวงซื้อขายสินค้าและบริการ พบให้เห็นอยู่ทั่วไปในสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดีย ผู้สอนได้เลือก ว้าว โมเดล ในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นวิธีการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ โดยแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง Wake Up นำเข้าสู่บทเรียน โดยครูผู้สอนได้ใช้เกม ตัวเลข การเช็คอินความรู้สึก ประเด็นคำถาม ตลอดจนการเปิดคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ขั้นที่สอง Organize ขั้นการเรียนรู้ ครูใช้หลายประเด็นคำถาม โดยใช้เทคนิคการตั้งคำถาม อาร์ ซี เอ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต บูรณาการกับความรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้จากประสบการณ์ เพื่อวิเคราะห์และนำมาใช้งาน จากนั้นจึงแจกใบความรู้เรื่องไซเบอร์ไครม์หรืออาชญากรรมออนไลน์ ขั้นที่สาม Work out ระดมสมอง ครูแบ่งกลุ่มผู้เรียนตามความเก่งอ่อนและพิเศษ เพื่อให้ผู้เรียนได้ช่วยเหลือกัน โดยให้ออกแบบบทบาทสมมุติหรือ role play จากข่าวอาชญากรรมออนไลน์ที่นักเรียนสนใจ โดยการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต และให้ผู้เรียนช่วยกันประเมินกิจกรรมกลุ่มในประเด็นต่างๆ ขั้นที่สี่ แชร์ อภิปรายนำเสนอผลงาน โดยใช้กงล้อเสี่ยงทาย และจับเวลาการนำเสนอ จากนั้นครูได้สาธิตเกม Safe Internet และให้นักเรียนลองเล่นดูนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ช่วยให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งจะออกมาในรูปแบบของคะแนน โดยหากผ่านเกณฑ์นั้น ระบบสามารถออกแบบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เรียนด้วยครับ จากการจัดการเรียนรู้พบว่าผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจบทเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิม กับการเรียนรู้ใหม่ ตลอดจนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงผลการเรียน จะเห็นได้ว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวนั้น ผู้เรียนก็ได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ รวมถึงมีการมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ครูผู้สอนก็มีการเลือกใช้และก็ประยุกต์รูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนก็เกิดความสนุกและความสุขในการเรียนรู้ และผู้สอนก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้จากการศึกษารูปแบบของอาชญากรรมออนไลน์นี้ไปใช้ในการป้องกันตนเองและคนรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ครูผู้สอนขอนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ สวัสดีและขอบคุณครับ